โอ้แหละเฮ้ย
เฮ้ย
เตะเตะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้ย
โอ้แหละ
ไอพี่คุณเตะมั้งเอ้ย
faz olé agora, faz olé.
ยืนดิพี่คุณยืนสิลูกยืน อุ้ย
João, faz olé, João. Tenta amanhã.
เอ้ย
Faz olé, João. Olé.
โอ้โห
Faz olé, João. Faz olé, olé, olé. Faz olé.
โอ้โหเขาเรียกว่าอยู่ในสายเลือดมากครับ อยู่ในสายเลือดมากบราซิล โอ้โห ดูดิน้องก็เตะเตะแรงมากเลย
โอ้ย แรงมากเลย
อุ้ย โอ้โห
เฮ้ยอ่ะเอ้ย
อุ้ย
Forte, forte.
เอ้
อุ้ย
ย
อันนี้คือสองขวบเท่าไหร่นะฮะ
เอ้ย
อันนี้คือสองขวบเท่าไหร่นะฮะ
ขวบกว่า
เอาขวบกว่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ขวบกว่า
เอา
เตะเตะแรงมากขวบกว่า
João Pedro เข้าประตู
เอ้ย
Como é que faz quando faz gol, João? Como é que faz?
ให้พี่คุณเตะดิเตะได้ไหม เฮ้ย
Faz olé, João, faz olé.
อื ม
Faz olé.
อืมมันเขี้ยวอ่ะ
เที่ยวเลย
หรือว่าทำหน้าทำตาแบบมันเขี้ยว
ใช่
โอ้ดูน้องเตะบอลดูพี่คุณทำกับข้าวเยี่ยมมากเลย